โอ้โหเสิร์ฟมายังเปิดนะครับศิริศักดิ์อนุรุณขึ้นมาจังหวะสลับขาเหยียบ ขึ้นมาจังหวะสลับขาเหยียบโอ้โห โอ้โหเสิร์ฟดีมากเลยครับแต่ว่าจังหวะฝั่งนู้นยังได้อยู่แล้วลูกนี้ โอ้โห เอาละครับโชว์ขึ้นมาแสนไกล ลูกจอดมาครับเอาเลยครับลูกนี้ลอยจะผ่านไป ลูกนี้ติดบอลกันอยู่เอาแล้วก็และโอ้สุดยอดครับ สิ่งรถมาถากันหา จอดมาเปิดหลังเท้าโชว์ขึ้นมาครับแสนไกลเดินเรือฟาดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ลูกนี้ครับที่ไปใส่เจ้าบอลน้อยแล้วก็จังหวะชกฟาดหาเหยียบเรียบร้อยครับโอ้โห เสิร์ฟลูกนี้เปิดหัวดี โชคดีเตะดีไหมดี ลูกเจ้าลูกนี้ครับจะเปิดได้และโชว์ขึ้นมาแล้วเนี่ยจังหวะนี้และทำโอ้โหมาไกลของลูก ออกเลยครับลูกนี้ครับแล้วลูกนี้ยังอยู่ไหมขึ้นมา ฟาดลูกนี้ โอ้โห เสิร์ฟมาครับบอลน้อยเปิดหัวโชว์ขึ้นมาหน้าเน็ตและลูกนี้โอ้ยยังเกี่ยวได้ข้ามเลยโอ้โห อ้าวลูกนี้ จอดเปิด ชงและ เกยยังอยู่ ลูกนี้เฮ้ยเอาเหลืออยู่อะไรอาจารย์มาและ เตะตีบอลออกไปครับยังอยู่ครับเอาละครับ โตดีบอลน้อย ปากพันไม่น้อยโอ้โหดีจริงๆครับสวัสดีตีตุ๊กแก เบ ตุ๊กแก เบ โอ้โห จุดเปลี่ยนเกมหรือเปล่าครับ